สองครั้งเลยไม่ได้คิดมัน นี่เนี่ย สุดยอดเลย นะ วันนี้วันไหนครับ ครับนั่นน่ะถึงปลาสวายครับ นี่ครับ ปลาสวายครับ โอ้เหยื่อนี่กินไวแห้งครับ ครับนั่นน่ะเอาทีละสองเลยครับผม โอ้ แป๊บเดียวเอง สวัสดีครับเพื่อนนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานาช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับผม วันนี้ก็จะพานานาท่านผู้ชมทุกท่านครับผมออกมาตกปลาณคลองพระยาบันลือครับผมจุดเก่าจุดเดิมครับผมบ่ได้ไปทางไหน นานาก็อยากมาก็ ดูได้คลิปเก่าครับผมเดี๋ยวผมสิทิ้งไว้ใต้ลิงก์ใต้คลิปนะครับมันจะมีพิกัด ที่ผมปักหมุดไว้อยู่หันอยู่ครับผม โอเคครับ หลังจากลงเบ็ดไปได้บ่ทันได้ฮอดนาทีครับผมก็ได้มาแล้ว4แต้มครับผม เอาขึ้น3หลังเมื่อกี้ก็มีแต่ปลาสวายครับ มีแต่ลูกปลาสวายครับผมก็ อาจจะเอาเก็บไว้ก่อนครับผมนาๆนี่ก็เหยื่อที่ผมใส่มานี่ก็ ครับเป็นน้ำหมักผลไม้รวมครับผมตัวนี้จะเป็นสูตรเข้มครับผม อีกสูตรหนึ่งก็สูตรเบาครับผมเหมาะกับน้ำนิ่ง น้ำไหลก็จะเป็นสูตรเข้มแต่ว่าก็ พลาดเลยครับผมมื้อนี้มาคลองเจ้าลือมื้อนี้ก็น้ำนิ่งครับผมน้ำไหลเบามากเลย แต่เนื้อจะเหนียวนิดนึงครับผม ครับนานาใดที่มาจุดนี้ก็บ่ต้องห่วงครับเรื่องกินกันยาครับผมนี่ครับ ครับตรงข้ามจะเป็นร้านค้าครับผม มีของกินเยอะแยะเลยครับผม ครับนานาสบายมาอีก2แต้มครับผม ครับหันเริ่มเปิดกล่องครับผมเนี่ย เพิ่มมาอีก2แต้ม2หลังครับผม ลืมเปิดกล่องโอ้ยเสียดาย กินดีกินไวครับ โอ้ ไหวครับ โอ้ ครับนานา ครับ แต้มที่6แต้มที่7แล้วครับ โอ้กินดีครับ หลายแต้มครับ ครับขนาดครับนานามานี่ ครับนะคือเก่าครับ <laughs> โอ้ สบายแล้วครับผม ใช้สิได้ย้ายไม้แล้วแบบนี้ สบายเยอะเหลือเกิน ครับนาๆนี่ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงครับผม ลงเบ็ดได้ประมาณ ชั่วโมงครึ่งนี่นะครับผม ก็ปลาสวายก็ประมาณ10 กว่าตัวครับผม <laughs> อู้เขาดีครับผมใส่ประมาณขีด2ขีด3ขีดก็มีครับผม ผมว่าจะเปลี่ยนหมายครับนั่นน่ะปลากระมังอยากได้ปลากระมังปลาตะเพียนครับมันบ่ได้เด้อ ว่าปลาสวายน่าจะเป็นฝูงใหญ่เลยครับอยู่นี่ครับจุดนี้ครับนั่นน่ะ เยอะเลยครับตีไปนี่ยังบ่ทันได้ฮอดนาทีครับแค่3 วิ 4 วิเนี่ยพอจะจุ่มลงน้ำนะ กินเลยครับปลา โอเคครับนาเดี๋ยวผมจะขอเก็บเบ็ดใหญ่ไม้ครับผม จุดนี้ก็โอเคอยู่ครับเรื่อง ปลาครับเรื่องไม้ครับไม้สวยครับขยะก็มีแน่บ้างครับผม นามาตกปลาจุดนี้ก็อย่าลืมเก็บขยะด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดแล้วก็ย้ายไม้ครับผมเนี่ยหลังแรกนี่ก็กินดีอยู่ครับ ผมว่าน่าจะปลาสวายบ่ปลาสวายกับปลาขะแยงครับ สบายครับผม มาอีกแล้ว ครับนานา เนี่ยครับผลงานผมวันนี้ครับผม มีแต่ปลาสวายล้วนๆเลยครับผมไม่มีปลาอื่นแก้มเลยครับ ก็ ผมว่าจะย้ายไม้ครับนานา ก็ปลาก็ ว่าจะปล่อยมือเลยครับผม ครับ ปลาสวายประมาณ12 13ตัวเนี่ยนะครับนานาแล้วก็โต้ที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้ก็ประมาณ3ตัว ก็น่าจะประมาณ15ตัวได้ครับวันนี้ เบิ่งแล้วก็บ่ค่อยผ่านมาไหนครับ ปลาสวายผ่านอยู่ครับแต่ว่าป้าอยากได้ปลากระมังกับปลาตะเพียนครับไปตากแดด ครับ เยอะเลยครับยางเยอะเลยพวกนี้ ครับมา ครับนะปล่อยมือเลยครับผม ไป ครับ ครับนาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครับผม เที่ยงครึ่งครับ ย้ายมาไม้ ใหม่ครับผม อีกจุดหนึ่งของคลองพญาบันลือครับนั่นน่ะ จุดนี้ก็ เคยมาตกหรอกครับเป็นไม้ใหม่ครับผม จุดที่เคยตกพูดลงไปข้างล่างอีกครับผม ลงไปทางสะพานวัดเจดีย์หอยประมาณสักโลหนึ่งนี่นะครับ มาลองจุดนี้บ้างครับสิคือบ่ แต่ว่ามันก็มีปลาขึ้นอยู่แล้วครับปลาใหญ่ปลาสวายปลาหยังก็ขึ้นอยู่ ขึ้นใส่สวยอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันค่อนข้างนิ่งครับผมบ่รู้ว่า ปลามันจะกินดีคือเก่าบ่ ย่านปลามันขึ้นไปข้างบนครับผมเพราะว่าข้างบนมันน้ำมันไหล ข้างบนไปขึ้นไปมันก็ไกลครับผมลงมาข้างล่างนี่แหละมันยังไกลขากลับ โอเคครับนานาจุดนี้ก็มาลองมันครับว่าสิมีแต้มบ่ นี่ก็ลงเบ็ดได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วครับผมก็ยังเงียบอยู่ แต่ขาตกอยู่หมองเก่านี่ ขาตกอยู่หมองเก่านี่บ่ทนวัดดอกครับปลาสวายหน่อย โอเคครับนานาก็ลุ้นไปเรื่อยครับผม เหยื่อผลไม้รวมจุดนี้สิคือปะ ครับปลากระมังครับนานา เอาไปก่อนครับผม <laughs> โอ้ กำลังได้ครับบ่าย 3แล้วครับบ่าย 2บ่าย 3แล้ว ครับนานาจุดนี้ก็บ่ค่อยผ่านปานใดครับผม ปลาสวายก็ขึ้นดีอยู่ครับ แต่ว่า บ่กินหน้าดินครับสงสัยต้อง ที่เหยื่อพวงมาลัยแหละครับต้องลอยพวงมาลัยตกครับ สั่นก็ใส่ทุ่นไปสั่น จุดนี้น้ำนิ่งครับน้ำบ่ไหลเลยครับนานา โอเคครับผมก็สิเก็บของกลับแล้วครับผม ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ นี่ครับปลาสวายขึ้นดีอยู่ครับนี่ เดี๋ยวสิมาแก้มือใหม่อยู่ดอกครับ ถ้ามีเวลามาจุดนี้